ตึงแล้วครับ
โอ้โหหางราชสีห์ครับ อันนี้
หาย
ตรงไหนวะ
น่าจะศูนย์ใหญ่ นี่ไงนี่ไงจุดชุบ
Looking at an enemy, way up there.
ล้มหนึ่ง
สวย
เออ
หมอด้วยป่ะน่ะ
Reloading.
อีกตัวนึงอยู่หลังกล่องมันส่งหน่วยชุบไปแล้ว
Dropping a tracker.
จะไม่รอดนะเอ้ยรอดเฉย
เอ้ย
สองตัว
แล้ว
ตีเดิมว่ะ <laughs> เดิมเหมือนเดิม
เนี่ย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
โอเคครับ
Tra poco. Recharging my shields, cover me.
เฮ้ยเชี่ยโดนยิง
Target scanned and tracked.
มีคนมาสองด้านเลยว่ะ
เฮ้ยมาใกล้แล้วนะ
มาใกล้แล้ว
แต่มันน่าจะไม่
โอ้ยมาจุดครับจุดครับ
มันขึ้นมายากมันขึ้นมายากมันจะขึ้นก็ขึ้นทางเนี้ยลอดใต้ไปคนนึง
Opponent right here.
นี่ไงจริงจริงจริงมาตรงนี้ รูนี้
Setting a tracker. Un momento.
เรื่องจริงเรื่องจริง
แอมชุบ
โอ้โหมันโหดมันโหด
Stinger incoming.
ลบ
ออกมานอกอันติมันออกมานอกอันติมัน
เออ
Recharging my shields, cover me.
ผมคุมประตูนี้ให้
มีเกาะแดงอยู่ตรงนู้น
โอ้โหมันยิงแม่นว่ะ
มันมาไหม
ยังไม่มา
Enemy track.
มา
ธนูเกาะแดงว่ะ
เฮ้ยจะตายแล้ว นี่โดน
กระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึง
301ผม
Reloading.
เออเป็นไง
ลงไปยัง
ลงไปแล้ว
ผมโดนตึงสะพานสะพานสะพานมีคนอยู่บนสะพาน โอ้โหดีนะหลบลงมาได้งั้นตายแน่
อ่อนสุดจริงเหรอเนี่ย นี่
สามทีว่ะ
โอเคตอนนี้ข้างล่าง
นี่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 หลังหินนี่
Tracker out and scanning for enemies. Target scanned and tracked.
รูนี้รูนี้รูนี้โดนโดนโดน
ไหน
รูล่างนี้ รูนี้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 
คุณเฝ้ารู้นั้นไปผมเฝ้าอีกที่หนึ่ง
Another squad in the fight. Tracker set and ready to gather in.
ระเบิดหมดเว้ยโอ้ยโยนระเบิดแบบพุ่ง90 องศา
อ่ะแบ่งให้เม็ดหนึ่งเหลือ3 เม็ด เฮ้ย
ไอ้รูเนี้ย ยังไม่จบ
มันยิงอ่ะ
ใครมีระเบิดยัดไปหลังนี่เนี่ย
Opponent right here. Bullseye.
ใช่ไง
Enemy tracked.
ล้มหนึ่ง
เอาสวย
โอ้ย ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Took out an enemy.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเราโดน แม่ง เอ้ย
Got another squad in the fight.
ไปยิงคนอื่น
Reload.
ปุ๊บก็โดนตุ๋ย
I'm recharging my shields.
เป็นกล่องไปละ
ได้เลือด
หมอเป็นกล่อง
สามทีม
โอเค
มันเข้าไปดูกันแล้วมั้ง
Time to move this way. Go get him, Stinger.
เรายังได้เปรียบนะเรายังอยู่สูงอยู่นะ
สองตีแล้ว
เฮ้ยมันล้มด้วยมันล้มอยู่นี้อยู่หลังนี้
มีคนล้มด้วย
Tracker set.
กำลังชุบ
อ้า
โอ้
ที่อะไรเนี่ยเราอ่อนสุดจริงหรือเปล่า
ย จะไปวางเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เชื่อชาตินี้แล้ว
ได้ ดีมา
ต้องได้คลิปแล้วตานี้คนอ่อน
คนอ่อนสุดที่ไหน คนอ่อนสุดที่ไหนจะได้เป็นแชมป์เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันโมนะโม
ไอ้ทีมมัน
เป็นงานนะโมนะโม นะโมพุทโธ
<laughs>
ดู damage กันครับ อะไรอะโอ้โห
โอ้โห
damage ไม่ธรรมดา
โคตร จะ
ในฝุ่นไม่ได้คิวเฉยเลย
ยิงนกตกปลา ยิงไป1,700ไม่ได้ทำอะไรดูเจ้าแอปเดฟเอง